แต่ว่าตอนนี้ไปติดตาม CP Will You Marry Me แต่งงานกันเถอะแล้วเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ผลิตภัณฑ์อาหารจาก CP
เรารักเขามากแค่ไหน
ผมยอมได้ทุกอย่างครับพี่ให้ผมทำอะไรก็ได้ ผมรักเขา
ไปรับเขากลับบ้านกันนะ
ไปพี่
ถ้าเจอเขาเราอยากจะ ชวนเขากลับบ้าน
ครับ ผมไม่อยากออกไปอีกแล้ว
ไม่อายครับเป็นผู้ชาย
ไม่อายครับ
เป็นผู้ชายร้องไห้ไม่อายครับ
ไม่อายครับ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะร้องไห้ ผมไม่เคยอายแม้แต่ที่จะรักเขาด้วย
และนี่คือ CP Will You Marry Me แต่งงานกันเถอะเรียลลิตี้ขอแต่งงานสุดเซอร์ไพรส์ที่จะสร้างความประทับใจไม่รู้ลืม
สวัสดีครับ ผมชื่อต้อมอลงกรกองวาจาครับ ผมเป็นคนที่อยุธยาครับ แฟนผมก็เป็นคนที่อยุธยาครับ เราคบหามา7 ปีครับ แต่ตอนนี้แฟนผมหนีไปทำงานที่จังหวัดลำพูนครับ ผมไม่รู้จะตามหาเธอยังไงครับ พี่ๆครับ ช่วยผมด้วยครับ
คุณต้อม ชายหนุ่มชาวอยุธยา ผู้อดทนสู้ชีวิตทั้งทำงานประจำและช่วยพ่อแม่ทำนา เพื่อหวังเก็บเงินไปขอคนรักที่คบกันมานาน7 ปีอย่างคุณแอนแต่งงาน แต่แล้วเมื่อเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ขึ้นเมื่อปลายปีที่ผ่านมา ทำให้ข้าวในนาที่ปลูกไว้ได้รับความเสียหายทั้งหมด เงินที่คุณต้อมและพ่อแม่สะสมมาก็ต้องถูกใช้ไปกับการซ่อมแซมบ้านรวมถึงการลงทุนทำนาครั้งใหม่และนั่นทำให้งานแต่งงานที่กำลังจะเกิดขึ้นต้องถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด ต่อมาคุณแอนตัดสินใจหนีไปทำงานไกลถึงจังหวัดลำพูนโดยไม่ได้บอกกล่าวคุณต้อมล่วงหน้าซึ่งเขาเชื่อว่าที่เป็นอย่างนี้เพราะคนรักน้อยใจที่งานแต่งถูกเลื่อนออกไป เมื่อไม่รู้จะทำเช่นไรคุณต้อมจึงตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากทาง CP เพื่อไปตามหาหัวใจของเขาที่หายไปกลับมา
ไม่ว่าการเดินทางไปลำพูนจะเป็นยังไงเรายอมรับได้
ยอมรับได้ครับ จะไม่โกรธเขาครับ ผมรักเขาพี่ ผมไม่รู้จะโกรธเขายังไง ต่อให้เขาฆ่าผมไม่ตาย ผมก็ยังรักเขาอยู่พี่
แล้วไปลำพูนเราจะไปหาเขาที่ไหนรู้เหรอครับว่าเขาอยู่ที่ไหน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเขาอยู่ที่ไหน แต่ผมรู้ว่าเป็นนิคมอุตสาหกรรมที่ลำพูนครับ ไม่ว่าลำบากแค่ไหนก็จะไปครับ
หลังพูดคุยกับทีมงานจนเป็นที่เข้าใจแล้ว คุณต้อมก็เตรียมตัวพร้อมอยู่ในชุดสูทสีขาว เพื่อออกเดินทางไปตามหาคนรัก
พ่อแม่หนูจะไปตามแอนหนูขอทำตามความฝันของหนูสักครั้งหนึ่ง
อืม
ครับ
ไปลูก แม่ก็ยกโทษให้ไม่เป็นไรไปลูกไป
แล้ว หนูจะกลับมา
เออ
และหนูสัญญาว่าหนู จะเริ่มใหม่แม่ถ้าแอนไม่กลับมา
เออ เออเอาไม่กลับไม่กลับเราก็กลับบ้านเรา
กลับบ้านเรานะลูกนะ
ไปโชคดีลูก
รักพ่อแม่นะครับ
เออแม่ก็รักลูกไป
อาจยังไม่เห็น ว่ารักมากมาย อาจยังสงสัย ผู้ชายคนนี้ อาจยังไม่เห็น สายตา แห่งความหวังดี แต่เธอก็คงเข้าใจมันสักวัน
6 นาฬิกา คุณต้อมก็เดินทางมาถึงตลาดกลางอำเภอเมืองลำพูน ซึ่งเป็นแหล่งชุมชนที่อยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือ สถานที่ที่คุณแอนทำงานอยู่มากที่สุด และภารกิจแรกในการตามหาคนรักของเขาก็อยู่ที่ร้านถ่ายเอกสารนี่แหละครับ จะมาทำอะไรครับคุณต้อม ด้วยความที่ไม่รู้จริงๆครับว่าคนรักพักอาศัยอยู่ที่ไหน คุณต้อมจึงตัดสินใจทำแผ่นประกาศตามหาซะเลย ต้องบอกว่าคุณต้อมเดินแจกประกาศตามหาคนรักแทบจะทั่วทุกมุมเมืองลำพูน โดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลยครับ จนเวลาผ่านไปเกือบเที่ยงวันแล้ว ทางด้าน CP Man ก็ไม่ได้อยู่นิ่งเฉยครับกำลังเร่งมือช่วยเหลือคุณต้อมเต็มที่เช่นกัน โดยการนำใบประกาศมาติดรวมกันบนบอร์ดขนาดใหญ่ แล้วจะขนไปติดตั้งที่ไหนครับนั่น แม่เล่นติดตั้งที่ศาลากลางคูเมืองเด่นสะดุดตาทีเดียวครับ น่าจะช่วยเพิ่มโอกาสในการพบตัวคุณแอนได้อีกเยอะทีเดียวท้อได้แต่อย่าเพิ่งถอยนะครับคุณต้อม 14 นาฬิกา ต้องบอกว่าตอนนี้ชาวเมืองลำพูนเห็นใบประกาศตามหาคุณแอนแทบจะหมดทั้งเมืองแล้วครับ แม้จะยังไม่เห็นตัวของคุณแอน แต่ทีมงาน CP และคุณต้อมก็หวังว่าจะมีคนที่รู้จักเธอมาพบใบประกาศนี้และส่งข่าวให้เธอบ้าง ตอนนี้เราทำได้เพียงแต่รอคอยด้วยความหวัง
มันนานมากอะเหมือนแบบ ผมอะไรสักอย่างในชีวิตอะผมทำหายไปอะแล้วผมยังหามันกลับมาไม่เจออะ ผมต้องตามหาให้มันเจออะพี่ ผมรับเขาได้ทุกอย่างอะพี่ถึงเขาจะเป็นอะไรก็เถอะ ถึงเขาจะมีใครใหม่แล้วเกิดเขากลับพร้อมที่จะกลับมาเริ่มใหม่กับผมผมก็ยอม
17 นาฬิกาแม้ความหวังจะดูริบหรี่ลงเรื่อยๆแต่คุณต้อมก็ยังยืนยันที่จะรอคอยคนรักต่อไป ตอนนี้ชาวเมืองลำพูนที่ทราบข่าวก็เริ่มมาเกาะกลุ่มรอชมเหตุการณ์กันหนาตาทีเดียว และในที่สุดหลังรอคอยมาทั้งวันเป้าหมายของเราก็ปรากฏตัวแล้วครับ คุณแอนถูกเพื่อนที่เห็นใบประกาศตามหาพาตัวมาที่นี่ในที่สุด และเมื่อคุณแอนได้เห็นแผ่นป้ายประกาศมากมายเหล่านี้แล้ว เธอก็ร้องไห้ออกมาด้วยความตื้นตันครับ ตอนนี้เราลองไปฟังกันว่า เธอจากคนรักมาทำงานใกล้ถึงลำพูนเพราะสาเหตุใด
ที่ตัดสินใจมาทำงานลำพูนนะคะก็คือว่าน้ำมันท่วมนาท่วมเผือกเขาหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นึกน้อยใจว่าคงยังไม่ได้แต่งคงจะต้องเลื่อนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดอยู่แล้วก็เลยคิดว่าเรามาทำงานช่วยเขาดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยจะได้ช่วยกันหาเงินจะได้แต่งกันไวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากอยู่ด้วยกัน อยากบอกว่า <laughs> ทำได้เซอร์ไพรส์มาก ใจแทบไปอยู่ตรงตาตุ่มเลยว่าใครทำกับเราอย่างนี้ ดีใจค่ะดีใจที่เป็นเขาด้วย
ในที่สุดตอมก็เจอแอนนะ นี่ตามมาหาแอนจนเจอ นี่ใช้เวลาทั้งวัน ตามหาแอน แอนรู้ไหมตั้งแต่วันที่แอนมา ตอมไม่ได้มีความสุขเลย ตอมรอคอยอยู่ตลอดให้ถึงวันที่แอนกลับ พ่อกับแม่ย่ารอเราอยู่ที่บ้าน7 ปีที่เราคบกันมานะแอน มันจะทุกข์บ้างสุขบ้าง นี่ไม่เคยลืมมันเลย ชีวิตคนเรานี่มันมีเท่านี้แหละแอน แอนต้อมรักแอนนะ
เราก็รักหมู
แอน แอน แต่งงานกับเขานะ
อยู่มาจนวันนี้เพื่อเจอเธอ จะอยู่เพื่อเธอตลอดไป จะเอาความรักที่มีเก็บไว้เพื่อรอคอยวันที่เธอมองผ่ นมา อาจจะมีเวลาที่เธอต้องการ อีกนานแค่ไหน
แอนก็ขอขอบคุณ CP ค่ะ ที่ช่วยเติมชีวิตที่ดี ขอขอบคุณค่ะ
แค่
ครับและผมก็เช่นเดียวกันนะครับ
เพื่อเธอเท่านั้น
ขอขอบคุณนะครับ CP นะครับที่ทำให้ผมมีวันนี้นะครับ แล้วก็ทีมงานทุกคนครับ
ด้วยใจที่พร้อมให้เธอจากคน
ขอบคุณครับ
อย่างฉัน กับวันเวลาที่ยาวนานคงจะพอให้รอเธอและคงจะทำให้เธอได้รู้